โยโยเร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย เอาแล้ว ของแท้
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yoshi Fishing ครับผม วันนี้ก็พานานาทุกท่านมาเปิดหมายใหม่ครับผมแถว น่าจะโซนบางปะอินครับผมเป็นบ่อบ่อดินครับผมบ่อทรายครับ ก็หมายก็ประมาณนี้ครับผม ลงไปทั้งหมดแล้วเจ็ดคันครับ เอาปลากินเลย <laughs> กำลังเปิดคลิปเลยครับ นี่ก็มากับพี่เจตครับผมนี่สับ
สวัสดีครับ
โดน เนี่ยเปิดคลิปก็โดนเลยครับ อยู่ไหม
น่าจะไม่อยู่
โอ้โห ใหญ่อะเนี่ย
เรื่องเลย
<laughs> เปิดปุ๊บกินปั๊บครับผม แต่ที่แน่ๆปลาเล็กพอมีครับผมแต่ก็ไม่รู้ครับหมายใหม่ด้วย แต่น้ำลึกครับ ทางเข้าอย่างเละครับ นี่
โยปลาน่าจะปลา
ทางเข้าอย่างเละครับผมก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ครับผม นี่ครับ ลำยี่สกครับผม ลุงจงครับผมแล้วก็ หัวตาลครับผม ใส่ ขนมปังแล้วก็ลำเพิ่มอีกถุงหนึ่งครับผมปังปั่นแล้วก็นวดด้วยกะทิก็ประมาณนี้ครับผม ตัวเบ็ดวันนี้ใช้เบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับผมก็มีตะกร้อวิ่งด้วยครับ มากับพี่เจตครับผมนี่กำลังปั้นเหยื่อเลยครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มือโปรพาลุยครับนี่ดูสภาพผม ใส่รองเท้าบูทครับ ดินหนังหมูครับแนะนำว่าถ้าฝนตกอย่าเข้าดีกว่าครับรถใหญ่แต่รถเล็กอะมอไซค์เข้าได้ครับ โอเคครับผมมาลุ้นด้วยกันครับ ปลาเล็ก
ปลากระป๋องหรือเปล่า
ปลาเล็กอะ
อืมเล็กเลย
เจออย่างนี้แหละดึกดึกดึกปลานิลเนี่ยดิ
อืม
มีตัวอยู่ นั่นติดแล้วมั้ง ติดแล้วติดแล้ว
ไม่ต้องรีบ
อืมเดี๋ยวมันจะลื่น โดนโอ้โห มาแล้วครับตัวแรกปลาอะไร อยู่ไหมพี่เจต
ปลากระป๋อง
โอ้โหเอาโชว์หน่อยครับอย่างน้อยก็มีตัวตะโกกวะ
เฮ้ยปลาสร้อยว่ะ
ตะโกกหรือปลาสร้อย เอามาโชว์หน่อยครับ
ตะกกไหมตะกกหรือเปล่า
ปลาสร้อยปลาสร้อย มาแล้วครับตัวแรกโอ้โหใหญ่จัดครับปลาสร้อย โอเคครับ
ปล่อยไหมหรือว่าเก็บ
เก็บ
ฮะ
เก็บไว้ก่อนปลาหมาน
ตัวแรกตัวแรกอาจัดมา
อืมนี่ใส่ถังไว้ก็ได้
ล่มแล้วโย
โอ้โดนปลาเล็กถล่มแล้วแหละ
อืม เฮ้ยแต่เมื่อกี้ดึงแรงว่ะ
ไหน
น่ะทุกเกือบทุกคันเลยไปหาดูเอาเองฮะคันไหนกินน่ะ
อันนี้ก็กิน
เออก็บอกว่าเมื่อกี้ทุกคันเลย
โอ้ตายตาย
เฮ้ยรีบให้เก่งมาด่วนเฮ้ย วัดไม่ไหวนะเฮ้ย โอ้ยโยเอ้ยปลาขยงนี่สุดยอดแล้ว โดนไหม พวกคันเมื่อกี้กินแรงว่ะไอ้ไผ่ นี่นั่นนั่น วางดิวางดิ บอกแล้วมันกินแรงคันนี้ ดูปลาอะไร
กำลังจะติด ปลาแขยง
เอาอ่ะ
อุ้ยปลาตะเพียนหางแดง
ไหลสวยเนี่ย
นี่ไซส์สวย
บอกแล้วมันกินแรง
โอ้โห มาแล้วครับ เปลี่ยนสายพันธุ์มาแล้วครับ หางแดงก็มาครับผม หมานหมาน โดนโดน อยู่แล้ว อืม อยู่ไหม อ่า หมดฝูงอ่ะวันนี้
ฮะ
เอาให้หมดฝูง <laughs> เดี๋ยวปลาใหญ่ก็มาเอามาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม
เอา
ขวาสุด ไปแล้ว เออ มีไซส์ <laughs> นั่นไงเอ้ยเอา
เฮ้ยโยตัวใหญ่ว่ะอ้วนปิดเลย
เอา ดูดิ <laughs> ไซส์ <laughs> โอ้ยกินจนอิ่มหมดแล้ว
อ้วนปักเลยอ่ะ เต็มเต็มคำอ่ะบอกให้ หามือ
ติดแล้ว โดน โอ้โหปลาทู <laughs> ถึงว่าลากคันไม่ไหว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ยโอ้โห เฮ้ย เอาแล้ว ของแท้
เฮ้ยมันข้ามไปคันข้ามไปนู่นเลยใช่ไหม
เออมามามา เบาเบาเบา
เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นตัวยัง
อีสกอีสก
เออ
โดนแล้วครับโดน อีสกครับอือหือหมาจนได้มาซ้ายมาซ้ายซ้ายเลย
มาขวาได้ไหม
เออ เบาเบาเบ็ดเล็กเล็ก
เออผมจะแบบว่าเอาชั่วโมงนึงก็ขึ้น
โอ้โหชั่วโมงเลยเหรอครับ นี่ครับมาทางนี้แล้ว พี่เจดโดนแล้วครับ อืม
แสดงว่าไอตัวเมื่อกี้ก็ยี่สกแน่นอน
ใช่น่าจะใช่
เดี๋ยวผมจะลากหัวมานะ
เออ
เดี๋ยวเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ผมจะลากหัวมานะเดี๋ยวเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ผมจะลากหัวมานะอย่าเพิ่งนะ
อุ้ย
อย่าเพิ่งดิใจเย็นดิโย
โอ้โห
มันยังนั่นอยู่ ยังไม่เชื่องอยู่
โอ้แต่มันกินเมื่อกี้น่าจะใช่อะ
น่าจะใช่ สมใจอยากเขาแล้วครับคุณโยอยากได้ยี่สักครับ
ใจนะคร บอยากได้ยี่สกครับโดนแล้วครับ อันนี้ละ
มองไม่เห็น
เห็น
อ่าผมจะลากหัวแล้วนะเชือกหัวแล้วนะ มันเห็นมันเห็นสวิงอยู่
เห็นผู้หญิงนะ
จมน้ำไว้จมน้ำไว้ จมน้ำไว้
ยังยังยัง งัดปุ๊บวิ่งเลย โอ้ โดน
เฮ้ยถ่ายรูปให้คุณสันติดูด้วยเลย
แค่โดนครับโดนแล้วครับ ทำผมยี่สก พี่เจด โชว์กล้องนี้ นี่นี่นี่ โอ้โหมาแล้วครับ ติดไปเลย เออ มาแล้วครับ ยี่สกครับผมไซส์น่าจะ เกือบโลได้ครับตัวนี้ ด้วยมือพี่เจดครับ โอเคครับผม โอ้ไซส์สวยอยู่ครับ กับหมายธรรมชาติอย่างเงี้ยโอ้โหไซส์นี้ก็ถือว่าสุดแล้วครับ โอเคครับผม อืม ครับ รถน้ำติด อ่ะ ฝูงปลาเล็กเงียบไซส์ใหญ่กำลังเข้าอ่ะนะเมื่อกี้เนี่ย ต้องถอยถอยมาได้อยู่ครับ สวัสดีครับ
ด้านหน้าไปเลย
ดันหน้า คืนล้อตรงก่อนครับ
เดี๋ยวเขียนตรงไหนแล้วกันชนเนาะ เดี๋ยวกระจังหน้าเขาแตก
ตรงนี้ดีกว่า
อ้าวใส่เกียร์ อ้าว
ได้ได้ ยกหน่อยหนึ่งสอง อ่า
หมุน
ขึ้นขึ้น พ่อพ่อพ่อ เหยียบเลยเหยียบเลย ยาวๆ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 เลยห้ามหยุดห้ามหยุด อ่าโอเค ได้แล้ว
รถมันเบาไง
ใช่ครับท้ายเบา
ไปหนุ่มกลับบ้าน
ไปได้กลับบ้านแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้วมั้งมาแต่เช้า
ข้าวแล้วเร็ว
ไป
ตั้งแต่เช้าเลย
<laughs> ครับผมครับ ครับ รอบหน้ามาทางนี้นะ <laughs> มาได้ไม่เป็นไร
ตรงที่ว่ามันเป็นนั่นน่ะ เดินวิ่งผ่านไปเลยนะอย่าเบาเครื่องนะ
อย่าเบาเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย ตรงต้นไม้
ห้ามเบาโดดไปเลย
<laughs> โดดได้โดดเลย
เดี๋ยวรอบหลังเปลี่ยนแนวมาเล่น
หน้าดินมีมีตัวครับแต่มันกินไม่ไกล กินอยู่ห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยน้ำมันลึกครับ โอเคครับผม อุ้ยไปแล้วขนุน โอ้ อืออืออือ เฮ้ย
เฮ้ยมันเกี่ยวกันมาเอาวะ
ฮะ ไม่เป็นไรเอาขึ้นมาเลย เฮ้ยไม่เกี่ยว ได้อยู่ เกี่ยวไหม สร้อยเหมือนเดิมครับโอ้ครับ กินคันกระดกเลย ตีแม่นเกินขนาด
โยโยเร็ว
โดน โดนโดนโดนจริง
ให้ผมตักเหรอ
อีสกแน่นอน อีสกแน่นอน
ผมดำน้ำลงไปตักเลยนะ
เฮ้ย ไม่ดี
ถ่ายกล้องแล้วเหรอ
เปิดแล้ว เฮ้ย
ปลากระป๋อง
ปลาอะไรไอช่อน
ปลากระป๋อง
โอ้โห มาไงเอ้ยไม่ใช่ไอโด
ฮะ
ไอโดป่ะ
ไม่ใช่ช่อน
ไอช่อน โอ้โหไอช่อนก็มาเอา
เฮ้ยโอ้โห
เอา เฮ้ย ช่างรั่วเหรอ เฮ้ย หลุดได้ไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันรอดไปแล้วรอดใต้ไปแล้ว ช้างมันใหญ่กว่า
เต็มปาก เออ <laughs> โอ้โห ไอช่อนก็มางงนึกว่า
งงเลยว่ะ อ๋อมันน่าจะโฉบลูกปลาเล็กอ่ะ
โอ้โห โอ้มายังไง
โอ้ยเวรกรรมแท้เนาะปลาช่อนก็เอา คนเราเนาะ
โอ้โห เอาเจ็ด นี่ครับไอช่อนก็มาครับ นึกว่ายี่สกแล้วโอ้โห
ปลาช่อนก็มามายังไงวะเนี่ยงงแล้วเนี่ย รอสวิงน่าน่าจะเล่นฝา
ครับผมตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ ก็ได้ยี่สกมาหางหนึ่งแล้วครับแล้วก็ปลาเล็กปลาสร้อย ประมาณเกือบสิบหางครับแล้วก็มีหลุดผิดคิวมาหนึ่งตัวครับปลาช่อน แล้วก็เงียบไปเลยสักพักหนึ่งครับปลาใหญ่ก็ยังเงียบครับไม่เห็นขึ้นแต่เมื่อเช้านี้ขึ้นเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นอีกสักพักหนึ่งครับผม ว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับทักทายนพรครับนพรมา ตกอยู่ข้างกันเนี่ยนะครับ <laughs> นพร
อ๋อ
<laughs>
โอเคครับผมเพิ่งมาถึงครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
เพิ่งมาถึง
เอฟ ซี นายโยด้วยครับผมอ๋ออีกครั้งหนึ่งนะฮะที่มาร่วมทริปกับนายโยเนาะ
มาสายแล้วนพรนะ
มาสายมาสายก็มาตามลุ้นไงฮะไม่แน่ไม่นอนแต่นายโยนี่ต้องเข้าไปรับชมนะฮะเมื่อกี้มีบอกว่ามีปี๊ดปาร์ตไปแล้วนะฮะ
ครับผมตกหมายธรรมชาติ <laughs>
ว่าเป็นปลาอะไรขณะไปรับชมในช่องนายโยนะครับผม
ครับผม
โอเคครับ
ครับประตูกำลังกินข้าวเลย <laughs> โอเคครับผม
ประตูกำลังกินข้าวเที่ยง ครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับผมเนี่ยนพรก็อยู่ฝั่งขวานะครับผมอยู่เนี่ยซ้าย
ครับ เป็นเป็นปลาเล็กสะกิดอยู่ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ปลาเล็ก
ปลาเล็ก
จัดหนัก
อ่าโอ้แต่หมายสวยมากครับหมายสวย เอามาก็ฝากนิดนึงฮะเรื่องเดียวเรื่องขยะนะครับแล้วหมายอย่างนี้ถ้าทิ้งขยะกันโอ้โหโอกาสปิดหมาย
ใช่ครับ ปิดเยอะเลยนะ
เยอะมากเลยครับเพราะว่าผมว่าตอนนี้คนยังไม่ค่อยจะมาตกกันเยอะเท่าไหร่แล้วก็ขยะไม่ค่อยเยอะนะฮะแทบจะไม่มีเลยแหละ
ยังไม่มี
ยังไงช่วยช่วยฝากช่องนายยูด้วยฮะว่าช่วยรักษาความสะอาดหน่อยนะครับโอเคครับผม
ครับผมไม่ได้ทนไม่ได้
มันดึดดึดดึดอยู่เออแต่ตัวเล็กมาก
โอ้ยขยงที่ต้องการ
โอ้โหขยง
เป็นไงได้ขยงเป็นไงครับนี่ดูไซส์ก่อน
โอ้โหมันกินจนท้องบวมเลยอ่ะ
โอ้โห กินกดโหดโอ้เขาเต็มปาก
อืมเป็นปะ
เขาชอบขยงเขาชอบเดี๋ยวหลังพาไปตกขยง
ของดีต้องขยงเท่านั้น
เอาแล้วหัวสั่นหัวคอนซับอือหือไม่อยู่มั้งนะ
ทำไมมันเบาแปลกๆอ่ะ
นั่นไง
อะไรวะ
ไม่อยู่คายไปแล้ว
อุ้ย
กิน
เฮ้ยกินอย่างนี้ไม่อยู่ได้ไงวะ
เออหัวสั่นหัวคอน ครับผมก็ตอนนี้ได้เวลากลับแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้ครับผม ได้ตั้งแต่ตอนเช้าครับ โอ้แล้วสายมาก็เริ่มเงียบ เอาหลุดซะโอ้ โอ้ยังอยู่ <laughs> รอดแห้วครับวันนี้
สวย
นี่ ยี่สก ตกไซส์ไซส์โลนะ เกือบโล
โลโลกว่าฮะโลกว่า
กับปลาช่อนแล้วก็หางแดง อืม
น่าจะประมาณโลสาม
สาม ได้ยัง นี่กระชังเอ้าเดี๋ยวก็โดดออกแล้ว
อืม
อันนี้
เยอะเลย
<laughs> ปลาเล็ก อันนี้ให้นายเจตไปครับ เราไปทำ
ตัวหนึ่ง
พอได้อยู่ ครับก็ นี่มา นพรก็มาได้แป๊บเดียวครับ
สวัสดีครั้งครับผม
<laughs>
ก็พอดีตั้งขอตัวกลับก่อนก็กลับไล่ๆกันนะฮะผมก็
ครับผมเดี๋ยวก็เก็บกลับ
ถือว่าไม่ไม่ให้ออนได้ได้ประมาณโอ้โหยกกระชังแทบไม่ขึ้นครับ
<laughs>
<laughs> ในปลาขยงประมาณแปดเก้าตัวแล้วก็ปลาเล็กสี่ห้าตัวตัวเล็กกว่านะโยผมปล่อยไปหมดแล้ว ตัวเล็กมากเดี๋ยวว่างหลุด อ่ะงั้นก็
อ่ะ
ครับก็
ก็ ประมาณนี้ครับผลงาน
อืมถือ
เดี๋ยวมีโอกาสก็น่าจะมา
ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยฮะสวยงามเลยแหละ
โอ้ใช้ ได้แต่เช้าแล้วก็เงียบ
มัน ประมาณโลสอง
เงียบ
โลสองเกินโลอยู่แล้วแหละ ปลาช่อนก็เจ็ดขีด
ครับผม
นะฮะอ้าวนายโยก็ลุยต่อ
ครับผมก็ฝากเหยื่อลุงจงหัวตาลด้วยนะครับผมมีจำหน่ายอยู่ที่ร้านตะวันฟิชชิ่งรังสิตแล้วก็ร้าน ฟิชชิ่งโกรังสิตแล้วก็ฟิชชิ่งโกเมืองทองครับผมตอนนี้อยู่สามร้านแถวโซนนี้นะครับ
อืม
ครับผมก็ ครับนพร
สำหรับผมก็ไม่มีอะไรฮะก็ดีใจที่มาร่วมทริปกันอยู่ช่วงนี้เราออกทริปกันบ่อยนะเป็นหมายหมายบ่อดินบ่อทรายจะออกกันด้วยกันบ่อย
ออกบ่อยครับ ส่วนมาก
หมายพวก
ไปแล้ว
เขื่อนพวกอะไรก็ยังไม่ได้เนาะเป็นเป็นบ่อตอนนี้เล่นบ่อไปก่อนไล่บ่อจะหมดหรือเปล่าเรานะ
ยังยังครับ โอ้ยังใกล้ใกล้ยังเยอะเลยครับ
<laughs> เยอะเลย เสนาเสนาอ่างทองป่าโมกอะไรเยอะครับ
มันก็แล้วแต่ว่าช่วงไหนปลาเข้าบ่อไหนครับเราก็ลองดูเช็คหมายไปเรื่อย
ใช่ก็จะเช็คหมายไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะโยเนาะ
โอเคครับผม ครับผมก็
โอเคงั้นก็ผมล่ำลานะฮะสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ
เดี๋ยวอ่า